สวัสดีค่ะ พบกับวิชาภาษาไทยและคุณครูกล้วยหอมเช่นเคยนะคะ วันนี้คุณครูจะมาสอนนักเรียนในเรื่องของเครื่องหมายวรรคตอนนั่นเอง คุณครูเชื่อว่าเด็กๆทุกคนอาจจะคุ้นชินกับเครื่องหมายวรรคตอนกันแล้วนะคะ เพราะว่าเราจะเห็นกันบ่อยๆในข้อความตามข้อความต่างๆที่เราอ่านนะคะ แต่ว่าเจ้าเครื่องหมายที่เราเห็นกันอยู่บ่อยๆเนี่ย แท้จริงแล้วมีชื่อเรียกว่าอะไร อยากรู้กันใช่ไหมคะ ถ้าพร้อมแล้วก็ไปเรียนกันเลยค่ะ ก่อนอื่นเรามารู้จักเครื่องหมายวรรคตอนกันก่อนนะคะ เครื่องหมายวรรคตอนเนี่ยก็คือสัญลักษณ์ที่เราใช้เขียนขึ้นเพื่อแบ่งวรรคตอนในข้อความต่างๆ รวมไปถึงช่วยสื่อความหมายให้ข้อความนั้นมีความหมายชัดเจนมากยิ่งขึ้นนั่นเองค่ะ ซึ่งเครื่องหมายวรรคตอนก็มีหลายชนิดนะคะ บางชนิดเมื่อเราอ่านข้อความที่เราใช้เครื่องหมายนั้น เราจะต้องทำเสียงให้สอดคล้องกับข้อความ บางชนิดใช้แยกส่วนแยกตอน และบางชนิดเราก็ต้องอ่านชื่อเครื่องหมายนั้นๆด้วยค่ะ เรามาดูตัวอย่างของเครื่องหมายวรรคตอนที่เวลาใช้แล้ว เราต้องอ่านข้อความโดยทำเสียงให้สอดคล้องกับข้อความนั้นๆ ซึ่งเครื่องหมายเหล่านี้เรามักจะใช้ประกอบข้อความที่เราต้องการจะแสดงความรู้สึกกันนะคะ เริ่มต้นกันที่เครื่องหมายแรก นั่นก็คือ เครื่องหมายอัศเจรี หรือที่เราเรียกกันว่า เครื่องหมายตกใจ ต่อไปเป็นเครื่องหมายปรัสนี หรือที่เราเรียกกันว่า เครื่องหมายคำถาม และเครื่องหมายอัญประกาศ หรือเครื่องหมายที่เราเอาไว้ใช้เพื่อแสดงคำพูดนั่นเองค่ะ ต่อไปเรามาดูตัวอย่างของเครื่องหมายวรรคตอนที่เราเอาไว้ใช้แยกส่วนแยกตอนกันนะคะ เริ่มต้นกันที่เครื่องหมายมหัพภาคหรือจุด เครื่องหมายมหัพภาคหรือจุดมีวิธีใช้ดังนี้ 1. ใช้เขียนหลังตัวอักษรเพื่อแสดงว่าตัวอักษรตัวนั้นเป็นคำย่อ เช่นคำว่า พุทธศักราช เขียนเป็นคำย่อว่า พ.จุด ส.จุด 2. ใช้เขียนตำแหน่งแสดงจุดทศนิยม เช่น ขณะนี้เวลา 09.30 น. 3. ใช้เขียนหลังตัวเลขเพื่อกำกับข้อย่อย เช่น ข้อที่ 1 จุด 2 จุด 3 จุด เป็นต้นค่ะ ต่อไปเป็นเครื่องหมายจุลภาค หรือเครื่องหมายลูกน้ำ เครื่องหมายจุลภาคหรือเครื่องหมายลูกน้ำมีวิธีใช้ดังนี้ 1. ใช้เขียนคั่นคำเพื่อแยกข้อความออกจากกัน เช่น ผลไม้มีหลากหลายชนิด เช่นมะม่วง มังคุด ละมุด ลำไย เป็นต้น และ 2. ใช้คั่นตัวหนังสือหรือตัวเลข เช่น ฉันมีเงิน 1,200 บาท เป็นต้นค่ะ ต่อไปเป็นตัวอย่างของเครื่องหมายวรรคตอนที่เวลาใช้เราจะต้องอ่านออกเสียงหรือชื่อของเครื่องหมายนั้นๆด้วยนะคะ เริ่มต้นกันที่นักขลิขิต หรือที่เรียกกันว่า วงเล็บ วงเล็บเราจะใช้เขียนคร่อมข้อความเพื่ออธิบายคำที่อยู่ข้างหน้านั่นเองค่ะ ไปยานใหญ่หรือละ ละเราจะใช้เขียนหลังข้อความที่ยังไม่จบ เพื่อแสดงว่ายังมีข้อความประเภทเดียวกันอีกมากมาย เปอร์เซ็นต์ เครื่องหมายเปอร์เซ็นต์เราเขียนเพื่อบอกอัตราส่วนของข้อความนั้นๆนั่นเอง ทับ ทับ เอาไว้ใช้เขียนแบ่งข้อความเพื่อแบ่งข้อความออกเป็นสองส่วน และเสมอภาคหรือเท่ากับ เราจะใช้เท่ากับ เขียนแสดงว่าคำหรือข้อความทั้งสองข้างนั้นเสมอกันหรือเท่ากันนั่นเองค่ะ เมื่อเราเข้าใจความหมาย ชื่อ และวิธีการใช้ของเครื่องหมายแต่ละเครื่องหมายแล้ว เรามาลองอ่านประโยคต่อไปนี้ให้ถูกต้องไปพร้อมๆกับครูนะคะ เครื่องหมายแรกคือเครื่องหมายอัศเจรีย์หรือเครื่องหมายตกใจ ตายจริง ฉันลืมสนิทเลย ต่อไปเป็นเครื่องหมายปรัศนีหรือเครื่องหมายคำถาม วันหยุดนี้เราไปเที่ยวกันดีไหม จุลภาคหรือลูกน้ำ ฉันมีเงินเก็บทั้งหมด 2,000 บาท นักขัดลิขิตหรือวงเล็บ สุนทรโวหาร วงเล็บเปิด ผู้ วงเล็บปิด เป็นยอดกวีที่มีความเชี่ยวชาญในเรื่องของการแต่งกลอน ไปยานใหญ่ หรือละ คุณยายปลูกผลไม้ไว้เยอะมาก ไม่ว่าจะเป็นกล้วย มะม่วง มะพร้าว ละ และเสมอภาคหรือเท่ากับ 3 บวก 3 เท่ากับ 6 เป็นกันยังไงบ้างคะเด็กๆ ได้ความรู้ในเรื่องของเครื่องหมายวรรคตอนกันไม่น้อยเลยใช่ไหมคะ วันนี้ก็หมดเวลาของครูแล้ว โอกาสหน้าเราจะมาเรียนกันในเรื่องของอะไร ก็อย่าลืมติดตามชมกันนะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย